เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง รถ สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผม จะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวพี่น้อง ไปรับชมเลยครับ โอ้ย มื้อนี้ครึ้มๆ พี่น้องครับผม ฝนตกเลยนะครับ ตอนนี้นะ คือฝนสิตกเลยพี่น้อง ป๊า นี่ บรรยากาศดีมากเลยครับผม พี่น้อง บรรยากาศดีเลยวันนี้นะครับผม ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เห็นบ่ท่านผู้ชม นี่พากันเดินนะครับผม โอ้ ไปพี่น้อง ทุกคนไปรับชมต่อครับ คนแห่เดินชมบรรยากาศท้องหน้าวัดพระแก้วนะครับ แล้วก็ท้องสนามหลวงนะครับผม ว้าว เยอะมากเลยครับผม นี่เห็นแล้วบ่ นี่เห็นบ่กี่แรงแล้วครับผม โอ้ น่าทึ่งมากๆ เลยครับ ป๊า พี่น้อง เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง ฝรั่งต่างชาติพากันนั่งรถฟรีนะครับผม โอ้ เต็มเลยครับผม นี่ อันนี้ก็ทางออกนะครับผม
ไปไหนอ่ะ
อ๋อ นี่ ว้าว โอ้โห คนคึกคักมากๆ เลยครับผม เพิ่งออกจากวัดพระแก้วนะครับ เพื่อจะได้รับชมอากาศแห่งนี้นะครับพี่น้อง ไปพี่น้อง บ่าวปีเตอร์จะพาชมพาเดิน นี่นะครับผม ฝั่งโน้นจะเป็นท่าเรือช้างนะครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวปีเตอร์ขึ้นจากอุโมงค์ใต้ดินนะครับผมนะ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะเดินชม นี่นะครับ ว้าว โอ้ สุดยอดเลยครับผม เต็มด้วยนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ย เต็มเลยนะครับ กล้องบ่นิ่งก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องครับผม เห็นบ่พี่น้อง ข้างล่างนี่มีชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ ว้าว นี่ฝนตกแล้วครับผม โอ้ โอ้โห พี่น้อง ผู้คนนะครับผม ใกล้จะเริ่มแล้วครับผม ถึงงานสงกรานต์นะครับ วันนี้วันที่ 11 นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมด้วยครับผม ว้าว ไปพี่น้องครับผม อยากให้ทุกคนได้รับชมนะครับผม นี่ ว้าว นี่อยู่ท้องสนามหลวงนะครับผม บ่าวปีเตอร์จะเดินชมรอบๆ ฟุตบาทนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็มากับพี่โบนะครับผม แล้วก็บ่าวกีแหลง Channel นะครับ ก็นี่มาให้พี่น้อง ว้าย มา ตรงนี้จะเป็นทางออก ข้างล่างจะเป็นอุโมงค์นะครับผม อยู่ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ใหญ่มาก โอ้ นี่แดดออกแล้วครับผม ฝนไม่ตกแล้ว โอ้ อันนี้จะลงอุโมงค์ใต้ดินนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ ฝั่งนี้พี่น้องเต็มเลยครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง ฝั่งนี้สุดยอด สวยงาม สะดุดตาสะดุดใจเลยพี่น้อง วัดพระแก้วนะครับผม กำลังเดินมานะครับผม เป็นขบวนขบวนเลยนะครับ แต่ละทัวร์นะ มีชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม ว้าว เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห ตรงนี้จะขายผลไม้หรือน้ำดื่มนะครับผม นี่นะครับ เนาะ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์เด้อ ตอนนี้ก็อยู่ที่ท้องสนามหลวงมาอัปเดตนักท่องเที่ยว แล้วก็งานเทศกาลสงกรานต์ 11 เมษายนนะครับ เมษายน 2568 นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ขอบคุณพี่ๆ และ FC มาให้กำลังใจบ่าวปีเตอร์นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม ขอบคุณครับ